นักเรียนมาดูการแต่งประโยคจากรูปภาพนะคะ เขากำหนดรูปภาพมาให้ ในรูปภาพเด็กผู้หญิงกับผู้ชายนั่งพนมมือ นักเรียนก็อาจจะแต่งเป็นหนูนั่งพนมมือ อธิษฐานขอพรก็ได้ค่ะ รูปเพชรนักเรียนก็อาจจะแต่งว่าแม่ผมชอบเพชร หรือเพชรเป็นของมีค่าก็ได้ หรือเพชรเป็นเครื่องประดับที่สวยงามก็ได้นะคะ ต่อไปเป็นรูปเต็นท์ค่ะ วันนี้พ่อผม นอนกลางเต็นท์ ก็ได้ค่ะ ไฟฉาย ไฟฉายให้แสงสว่างก็ได้ค่ะนักเรียนนะคะ ให้ก้อนหิน ในถ้ำ มีก้อนหินก็ได้ค่ะนักเรียน ยุงเป็นสัตว์นำเชื้อโรคไข้เลือดออกก็ได้นะคะ นักเรียนดูรูปภาพแล้วเรียนก็สามารถแต่งประโยคได้นะใช้คำแต่งที่สละสลวยค่ะ นักเรียนคะคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สวยๆค่ะ คุณครูจะดูการคัดด้วยค่ะ แล้วนักเรียนต้องเขียนตัวหนังสือให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็นักเรียนรักษาความสะอาดด้วยค่ะ พยายามอย่าลบนะคะ เขียนให้สวยๆใช้คำสุภาพ นะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ นักเรียน ตั้งใจนะคะ ตั้งใจนะคะทำงานให้เรียบร้อยให้สะอาด นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งมาทางไลน์นะคะ คุณครูก็จะตรวจให้นะคะ สวัสดีค่ะ